สามสองอ่ะสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับคู่รองของรายการสตูลซุปเปอร์ไฟท์อ่ะเรามาพูดคุยกับผู้มาเยือนก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กุหลาบดำสจเพียกุไทย
ครับผม ครับ
ยังไงบ้างน้องมาใต้รอบนี้
ก็ มาใต้ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ที่ห้ามั้งครับ
ครั้งที่ห้าเออ
อืม
ครับ
ก็ถือว่าบ่อยเหมือนกัน
ใช่ครับ
สถิติยังไงบ้างครับ
ก็มาก็ยังไม่แพ้ใครครับ
โอ้โฮ
อ๋อเออศิวกรเขาไม่แพ้ใครนะเขามารอบนี้เนี่ยเขาบอกว่าครั้งที่ห้าแล้วสตูลเคยมาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรกครับ
อืม
วันนี้ถือว่ามาเหยียบหน้าบ้านศิวกรเลยนะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ กดดันอะไรไหม
ก็ไม่ครับสบายๆครับ
ไม่ไม่ได้กดดันอะไรบรรยากาศแวดล้อมอะไร
ใช่
ตอนนี้เราคิดหนักไหม
ก็เหมือนเหมือนเหมือนบ้านเราอะครับ
อืม
บรรยากาศสิ่งแวดล้อมก็เหมือนบ้านเราอะครับ
เออ ครับผม ยังไงบ้างน้องสามไฟต์หลังสุด
สามไฟต์หลังผม ชนะชนะหนึ่งแพ้สองครับ
อืม ถือว่ามาแพ้สองไฟต์ล่าสุด
ใช่ครับแพ้สองไฟต์ติดครับ
อืม ไฟต์นี้จะกลับมาแจ้งเกิดได้ไหม
ก็ว่าไฟต์เนี้ยต้องเอาให้ได้ครับ
ครับผมไฟต์
ต้องกลับมาให้ได้ครับ
ไฟต์นี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
คุมมาเท่าไหร่ ก่อนชก
ก็สี่ห้าโลครับ
เดี๋ยวเรามาเหยียบตาชั่งเนี่ยกะจะเหยียบนี่พอดีหรือว่าเกินนิดหน่อย
กะกะพอดีครับ
พอดีเลยก็ได้พักสบายสบาย
ครับ ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วน้องปีนี้
ปีนี้ยี่ยี่สามย่างยี่สี่ครับ
ยี่สามยี่สี่
ครับ
ก็ถือว่ายังไม่ถึงกับอายุเยอะมากเท่าไหร่ ยังไปได้อยู่
ครับ
อยู่ที่ค่ายมีใครมือป้าผู้ซ้อมบ้าง
ก็มีพวกกุหลาบขาวก้องไกลครับ
อืมเราขาวว่างกาย
แล้วก็เด็กๆตัวใหญ่ๆในค่ายอีกหลายตัวครับ
เด็กๆในค่าย วันนี้ฝากแฟนคลับหน่อยน้องความมั่นใจ
ก็ฝากพี่น้อง FC นะครับ ค่ายมวยสจเปียนะครับ แล้วก็ FC กุหลาบดำนะครับ
ครับ
คืนนี้นะครับ ฝากมาเชียร์กันเยอะๆครับ เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอน
ขอถามอีกนิดนึงครับ
ครับผม
ไฟต์ที่แล้วศิวกรชนะน็อกด้วยหมัด เราเป็นไงบ้างครับ เห็นหมัดเขาแล้วครับ
ก็ก็ใช้ได้ครับ
คิดว่าหมัดหมัดซ้ายเรากับกับหมัดของศิวกรเนี่ยใครโดนโดน
ก็ถือว่า
คิดว่าของโดนของเราหล่นไหม
ก็ต้องดูบนเวทีครับว่าใครจะโดนใครก่อนครับ
อืมแต่ก็ยังมั่นใจในพลังกำปั้นของเราอยู่
ใช่ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปที่ศิวกรบ้างครับผม
อ่ะ
ใช่แล้วครับ
ยังไงบ้างน้องชายเขามาต้ายังไม่แพ้ใครเลย
เดี๋ยววันนี้จะจัดให้ครับ
อ่านี่จะจัดให้ครับยุน
วันนี้วันนี้ถือว่าเปิดบ้านต้อนรับเลยนะ
ครับผม
คิดว่าการที่ชกในบ้านตัวเองนี่บรรยากาศแวดล้อมเป็นสิ่งได้เปรียบไหมวันนี้
เปิด
ผมมองว่าได้เปรียบ กองเชียร์อะไรเยอะครับ
อืม กองเชียร์มาเยอะเลย
ครับ
อันนี้คือแบบจัดหนักจัดเต็มเลยกองเชียร์
มาเยอะครับ
อืมสถิติแปดไฟต์หลังสุด ยังแพ้ไม่เป็น
ยังไม่แพ้ไม่เป็นครับ เสมอไฟต์หนึ่ง
เสมอไฟต์หนึ่งก็ชนะเจ็ด
ครับผม
แล้วก็ไฟต์ล่าสุดในโชว์สวยเลย เหมือนว่าขู่กุหลาบดำไปในตัว เราไปชนะน็อกเลยวันนั้น
ครับผม
อืม แล้วก็วันนี้ลงมาใต้แฟนคลับเนี่ยต้องเยอะอยู่แล้วแหละ
ครับ
ที่นี่ต่อยไว้กี่ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ต่อยต่อยไว้สุดท้ายที่นี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
เจ็ดแปดปีครับ สามสิบสามสามสี่กิโล
หลายสามโล
สามสิบสามสามสี่โล
ครับ
อืม
วันเจ็ดแปดปีที่แล้วได้ไหม
ครับได้ ผมขึ้นแป๊บเดียวน้ำหนักผมขึ้นแป๊บเดียวเลย
อืม
อืม
อืม ก็ถือว่ามาถึงวันนี้แล้วก็เห็นเนื้อตัวกุหลาบดำแล้ว ยังไงบ้าง
เขาก็มาร่างกายดี
อืม ได้ข่าวว่าต้นๆเนี่ย เราก็กังวลหมัดเขาแหละ
ครับ
แต่ว่า
ก็ประมาณไม่ได้ครับหมัดก็หนัก
อ่านี่กุ กุหลาบดำอยู่ใกล้ๆแล้ว ชวนเขาชวนแรก บอกเขาหน่อยดิว่าเราจะไปชวนแรกเขาอะ
ก็ต่อยให้สนุกครับผม
ครับ
เออ
ก็ต่อยให้ถูกใจแฟนมวยครับวันนี้
คือว่าต้นๆเราก็ระวังหมัดเขาเลย
ครับ
แล้วหมัดเราอ่ะครั้งเดียวก็ชนะน็อกด้วยหมัดนะ
ครับใช่ครับ
วันแล้ววันเนี้ยมันมีรางวัลทำแตกเข็มละห้าร้อยเลยนะ
อ่า มีโอกาสไหมพูดนี้
เออ มีโอกาสไหม
มีโอกาสครับ
อ่ากุหลาบดำก็ต้องหวังอยู่แล้วแหละ มาถึงเนี่ยนะเอออ่ะคิวสุดท้าย ชวนแฟนคลับมาช่วยเชียร์หรือว่ารอดูเรื่องทางบ้าน
สวัสดีครับ ผมเสี่ยวกวาเจนใจก็วันนี้อย่าลืมมาช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับ ก็วันนี้ก็มาช่วยเชียร์กันเยอะๆครับก็ค่าบัตรสองสองร้อยห้าสิบบาทครับหน้างานครับผมก็มาดูกันเยอะๆครับผม
ครับ อืม ก็วันนี้สนุกแน่นอน
สนุกครับต่อยสนุกครับ
อ่ะเดิน ครับดูเนื้อตัวชัดๆทั้งคู่ครับ
เออ
นี่ครับ ต้องบอกว่าเกือบเกือบเท่านะ
เนี่ยบรรยากาศ ในของทั้งคู่ครับ
ปาดหัวตัวเท่าเลยนะอ่า โอเคเนาะขอบคุณมาก